สวัสดีกันทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมสวัสดีกันทุกคนเป็นไงล่ะซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกมรถไฟอะไรก็ไม่รู้นะเกมนี้นะครับมันเลือกอาชีพอะไรพวกนี้ได้นะโอเคเดี๋ยวผมก็จะซื้อเป็นอาชีพแล้วกันผมจะเป็นนักเอาชีวิตรอดนะครับอันนี้เราจะได้พ่วงมาหนึ่งแล้วก็อันนี้มาหนึ่งแล้วก็
ไปไปเลยครับไปเลยครับ
skill ติดตัวของเขานะครับยิ่งพลังชีวิตของเราน้อยนะครับทุกคนเราก็จะยิงมันแรงมากขึ้นนะครับผมจัดเลยซึ่งผมจะใช้
นะ
Robux ในการซื้อนะครับอ่าติดตั้งแล้วเรียบร้อยนี่แหละครับอาชีพนี้แล้วก็นะครับทุกคนผมก็จะซื้ออันนี้ไปเลยนะครับอ่าเพิ่มกระเป๋านะครับอันนี้เออนี่ซื้อเพิ่มกระเป๋าไปแล้วก็มันเหลือซื้อปืนไปแล้วกันโอ้โหเฮ้ย
รวยจัด
มา แค่นี้แหละโอ้โหทำไมหัวเป็นอย่างเงี้ยนะ <laughs> หนู
เออ ไปไป reset reset ใหม่ reset ใหม่
เป็นอย่างนี้อ่ะ
เดี๋ยวเราจะเล่นอันปกตินะครับทุกคนเดี๋ยวให้พี่เป้แกสร้างโอเคนี่นะครับทุกคนเป็น game pass ของผมนะครับ
เฮ้ย ปืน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 
game pass game pass ครับ game pass ครับขอขอนะขอนะโอเคเราก็จะมีกระเป๋านะมีพลั่วนะครับแล้วก็มีขวานแล้วก็มีว้าว
นี่เนี่ยขวานเนี่ยเออใช่ใช่
เฮ้ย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 อันนี้อันนี้ขโมยตังค์กันนะครับ
ไม่ไม่ไม่
<chuckles> เอาปืนจี้เลยไปซื้อถ่านซื้อถ่านไปซื้อถ่านไปซื้อถ่าน
เออซื้อถ่านซื้อถ่านซื้อถ่านคือเราต้องซื้อถ่านมานะทุกคนก็คือแบบว่าให้รถไฟเราไปได้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้
เอากี่ก้อน
หมดเลย
เอาสามเลยสามเลย เออ โอ้ยอยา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 
เฮ้ยอย่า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 
ไปเยอะ
<laughs> ไปกันเลยอ่ะมาดูนะเป็นยังไงอันนี้เราเล่นแบบง่ายๆก่อนนะเดี๋ยวยากๆเหรอถ้าแบบทุกคนชอบเดี๋ยว ทำอะไรกันอะ ทำอะไรกันอะไอ้ข้างหลังทำอะไรกันอะ
ไป
โล่งมากตอนนี้คือแบบว่ามันเหมือนไอ้ Identity Thief นะตอนเนี้ยผมว่านะเออ
เฮ้ ย คาวบอยคาวบอยคาวบอยแอบผมเข้ามาแอบเข้ามาแอบเข้ามาแอบ
คาวบอยเหรอ คาวบอยเหรอเฮ้ยคาวบอยไม่เงย
เข้ามา
แอบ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 ฮะทำไมไปอยู่ตรงนี้กันนะมาอยู่ตรงนี้หมดเลยเหรอมา
มันไม่ยิงอ่ะ ไปขับเร็ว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 
ปัง ปังปัง
เอาเฮ้ย โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไอ้ไอ้แบ็คไม่สู้เลย
ปังปัง เรียบร้อยอ่า
อีกตัวต้องอีกตัวอีกตัว
โอเคผมสามารถเอาใส่ไปได้นะคือแบบว่าเราเอาไปขายได้ตัวนี้แพงมากผมบอกเลยแต่ผมขอฟาร์มก่อนละกันโอเคเราเอามามาเก็บอย่างนี้ได้นะโดยการกด
ใช่
Z หนูกด Z นะอย่าลืมกด Z นะ
มันยังไง
<laughs> เล่นใน iPad โหลด Z
เออ
ไปกันต่อตอนนี้เราก็ได้มาหุยก็ได้มาเยอะอยู่
โอ้โหหนูม้าต้องมียูนิคอร์นไหมอ่ะ
เพิ่งเห็นมาทำไมไปอยู่ข้างบนวะนะ
<chuckles> เสียไปตั้งเมื่อกี้
คือมันมีเวลาเนี่ยนะทุกคนก็คือตอนกลางคืนน่ะมันอาจจะมีซอมบี้หรือมีอะไรยิบมานะระวังนะอันนี้เราหนึ่งทุ่มแล้วหนึ่งทุ่มโอเคแล้วก็ตอนนี้มีหมู่บ้านเหมือนเป็นหมู่บ้านใหญ่นะอันนี้ต้นเกมนะครับเราจะยังไม่จอดลงนะเพราะว่าเราไม่เข้าและอย่างหนึ่งไอ้ซอมบี้พวกเนี้ยเราเอามาเป็นเชื้อเพลิงได้ด้วยนะเออเฮ้ยอะไรอ่ะ
ติด โอ้ยาจอด อุ้ย มาจากไหน
มาฉันมา
มาจากไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว
เฮ้ยมาจากไหนอ่ะ
มาจากไหนอ่ะ
มาจากไหนอ่ะเรามาถึงที่พักที่แรกแล้วข้างหน้าเราเลยนี่คือจุด safe zone ของเรานะเพราะว่ามันจะมีไอ้ที่มันเป็นปืนอ่ะเออนั่นแหละ
ไม่ต้องไปซื้อถ่านนะ
โอ้ยพี่
เพราะเราไม่มีตังค์
อันนี้พอดีเลย
โอ้ยกลางคืนพอดีเลย
กลางคืนพอดีเลย
ใช่
โอเคเราจะเอามาขายที่นี่นะครับตรงเมื่อกี้ไม่ใช่อะโต
<chuckles>
โอ้ว้าว
อืม
โอ้โหฮะ
<giggles> ใครเอาไปอ่ะน้องฟ้าเอาไปทำไมอ่ะหืม
หนูไม่ได้เอาไป
นี่นะครับร้านถ่านของเรานะครับเอ
ไอ้ผีที่เหลือ แต่นี่ปืน่
อปึ๊บนี่ถ่านของเรา
ถ่ายถ่ายกับผีดิ <chuckles>
ขอได้ไหมล่ะ
แย่งไปกันทำว่าทำใส่ไม่มีมือ
โอ้หกสิบนัดว่ะหกสิบนัดว่ะหกสิบนัดว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้มั่งให้ ซื้อถ่านก่อนไป ถ่านมีไหมไม่รู้นะไม่รู้มีขายไหมนั่นน่ะ
มันน่าจะยิงเพื่อนได้เนาะ
โอเค แม่มาซื้อสามก้อนนี่มา
<laughs> โอเคพี่รับไปรับไปไปเลย
เอาเฮ้ยเอาม้าตาย
แล้วพี่ฟันจนม้าตายพี่ฟันมั่วจนม้าตายเนี่ยพี่
ขอโทษไม่
เอาไปทำเชื้อเพลิงทำเชื้อเพลิง
เอาลืม
เออ
<chuckles> ขอโทษลืมไปมีม้า
เฮ้ยมีบ้านซ้ายมีบ้านซ้ายเดี๋ยวเราเราแวะนะนี่วะเราแวะนะโอเคหนูพอไปครับทุกคนเพื่อมันอาจจะมีอะไรอยู่ก็ได้เออที่นี่
แล้วม้า มี มีมือออกมาแล้วมีมืออยู่
เฮ้ยมีมือเหรอมีมือตรงนี้มีมือตรงนี้
นี่โอ้โหสามตัวสามตัว
เฮ้ย ปับ ปับอ้าฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยทอง เฮ้ย
เฮ้ยทองนี่นี่
เฮ้ยทอง ทองเฮ้ยสมุดเอาสมุดไปขายสมุดไปขายสมุดไปขายเว้ยอันเอาเอาไอ้พวกนี้ไปเป็นไอ้เชื้อเพลิงเลยนะไอ้พวกเนี้ยตอนนี้นะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเมตรนะครับขับเลยโอเคแต่ผมจะบุกเดี่ยวเลยนะบ้านเนี้ย
ไปเอาของมีค่าไปของมีค่าไป
<laughs> ยิงปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
อ่ะพอแล้ว
ไม่โดนเลยสักนัดเป็นไปได้ยังไงวะ
มัน
อ้าวโดน
ทำไมไม่
เฮ้ยแต่ว่าเราสามารถยิงยิงจากไหนนี้ได้นี่ไงโอ้โหเฮ้ย
แม่นซะเหลือเกิน ใจ อุ้ยของ
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะมีอะไร รูปปั้นเฮ้ยอะไรอ่ะกระสุนกระสุนอะไรอ่ะ
มันคือกระสุนเลเฟอร์
เราจะแวะบ้านนี้ตอนนี้เรามาประมาณเกือบสองหมื่นโลแล้วนะ คือมันแบบว่ามันไกลมากนี่ก็ตีอะไรนักหน้านี่เฮ้ยมาดิน้องมาดิน้อง
อุ้ยกอเหล็ก
เกาะเหล็กเกาะเหล็กเหรอเกาะเหล็กเหรอเกาะเกาะเหล็กเกาะเหล็ก
เอาเตะ
ไอ
เอ้
เอาไปพี่เอาไปไปมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างเฮ้ยโอ้ไม่มีอะไรเลยนี่ถึงแล้วเรียบร้อยหาร้านขายของก่อนเลยอันดับแรกไป
อเดี๋ยวไปข้างในก่อน
sheriff ครับไป sheriff <laughs> ไม่ได้ไม่ได้นะน้องน้องสาวน้องสาวจะมาขโมยพี่อย่างนี้ไม่ได้เฮ้ยแต่ซอมบี้มันจะมาข้างในนี้เรื่อยๆนะเราก็เอาไปเป็นเชื้อเพลิงได้เออดูฝากเอาไปเป็นเชื้อเพลิงให้หน่อย
โอ้โหของมันเยอะขนาดนั้น
ว้าที่บาทโอ้โหน่าจะเป็นทองนะที่ผมเก็บมาเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เรื่องนะ
แล้วหมา เอาไปเชื้อเพลิงดิหมา
นาฬิกา นาฬิกาขายได้เจ็ดบาทโอเคไปเป็นเชื้อเพลิงเลยพี่ผมว่าผมจะมาซื้อปืนนะครับตอนนี้ผมมีตังค์อยู่
ไอ้นี่
ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมจะซื้อเป็นไรเฟิลนะครับไรเฟิลไรเฟิล
อ่า ก็ไอ้นี่เสียง
อ่ะพี่เป้พี่เป้ไปใช้พี่เป้ไปใช้ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ผมมีปืนพกแล้วนะผมว่ากระจายให้ให้แต่ละคนได้ดีกว่า หนูหนูไม่ต้องใช้ปืนนะหนูเด็กอยู่
นะ
หนูเป็นเด็กอยู่
แต่หนูยิงพี่ได้นะ
เฮ้ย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 พี่พี่พี่ พี่ผมจะโดนคนขับไปไหนวะ
เอาวะ
แล้วหนูด้วยหนูมา
นู่นน่ะ
คุณครับ
เก็บเชื้อเพลิง
คุณขับไปไหนวะ
<laughs> พี่คนขับเราดื้อพี่
ไปเก็บเชื้อเพลิง
<chuckles>
โอเคโอเคโอเค
ไม่รู้อะ
อ่ะไปเลย
เฮ้ย
อุ้ยขวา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 มีมีอันนี้ไม่ทองอันนี้ไม่ทองอันนี้ไม่ทองพี่พี่เอาม้าไปเอาม้าไปหนูหนูหนูรออยู่นี่แหละหนูไม่มีม้า
<unintelligible> ไม่ใช่แค่ทองแม็ก ไอ้หัว
ฮะ
ไอ้หัวซอมบี้ขาย สองร้อยห้าสิบ อยู่
เออใช่ใช่ไอไอหัวที่มันเป็นหัวสมองปะ
ใช่
โอเคไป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 ทุกคนอันนี้คือแหล่งรวยของเราเลยนะผมบอกไว้ก่อนแหล่งรวยของเราเลยเดี๋ยวให้แฟนผมอยู่ตรงนั้นแหละโอ้ มาแล้วจ้าอันนี้เสกบอสได้นะแต่ว่าเราจะยังไม่เสกนะครับทุกคน
ใช่ ได้เงินเดือนด้วย
อ๋อเอาไปขายเอาไปขายก่อนพี่ขอได้ปะล่ะไอหัวนั้นน่ะ
เอาได้เลยพี่เอา
มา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 นี่นะครับทุกคนหัวสมองนะครับจะเป็นอันนี้นะเราเก็บไปได้เลยแล้วก็หนังสือเนี่ยเราเป็นเชื้อเพลิงได้แล้วก็เอาไปขายได้ด้วยนะอันนี้จะเป็นขาของบอสนะครับแบบพวกหมาป่าอะไรเงี้ยเออเอาไว้ก่อนละกันเราจะยังไม่เสกเราไม่เสกอะไรทั้งนั้นเพราะว่าเราโคตร
เอาไปเอาไป พี่อย่าทำ
new player แล้วประเด็นคือมันเหมือนจะมีทองเลยนะนี่ไงทองนี่ทุกคนอ่า
แม็กมาเอาของมีค่า ใช่ ๆ ๆ เอา เอาของ นี่ ๆ เอาของมีค่ามาให้หมดเลย
แล้วก็สมุดปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเอานี่
นี่ ๆๆ
ไปนึงไปนึงนะไปนึงเด็กไปนึงเด็กใจเย็นเย็นเด็กเออ
ๆ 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 ทอง ๆๆ
โอ
เอ้อเอาทอง
ยรวย รวยจัดไปขี่ตรงไปเลยพร้อมขายละเฮ้ยคือเราออกมานิดเดียวแล้วก็เจอแล้วนี่ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ขอไปขายแป๊บ
โอ้โฮ ขายเลยเหรอ
ขายเลยใช้ใช้แบบขายเลยมันจะได้แบบเคลียร์กระเป๋า
สองร้อย
โอ้สองร้อยห้าสิบโอ
สี่ร้อย้ห้า
สองร้อยห้าสิบตอนนี้เรามีสี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วนะครับ ว้า
โอ้โฮ คนจนอย่างพี่มีแค่
ไปแล้วจ้าโอเคผมจะมาซื้อปืนนี้อีกอ่าประมาณสักสองกระบอกแล้วกันนะครับเอาไปให้แฟนผมด้วยแล้วตอนนี้ผมเหลืออยู่สองร้อยผมก็จะซื้อเกาะไปเลยแล้วกันนะนี่เกาะแล้วก็
สิบห้า บาทนะ
หมวกฮ่าฮ่าหมวกไม่พอว่ะตอนนี้นะครับเราทำเป็นที่กันบังนะเพื่อที่ไม่ให้ไอ้พวกนั้นนะครับเข้ามาหาเราได้นะอันนี้ก็คือพี่เป้ทำนะครับก็ไม่รู้เป็นไรว่ากลัวซอมบงซอมบี้จนทำเกาะให้ตัวเอง
เฮ้ย ระเบิด
ระเบิดใครระเบิดใคร
ระเบิด โอ้ หนีก่อน หนีก่อน หนีก่อน
โอ้ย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 
พี่เป้อยู่ไหน
ข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่าง
ตอนนี้นะครับทุกคนเหมือนเราโดนซอมบี้บุกนะครับโดนซอมบี้บุกโดนซอมบี้บุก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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ ๆ สู้ได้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 
โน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 ล้างล้างแผลล้างแผลล้างแผลก่อนไอหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้เอาให้มันไปในสล็อตในกระเป๋าก่อนผมจะล่อทางหมู่บ้านผมบอกเลยผมจะล่อทางหมู่บ้านเฮ้อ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 มันไหลเทือแล้วเด้อมันไหลเทือแล้วเด้อบักบักเบียบมันไหลเทือแล้วมันไหลเทือแล้วพันยาไปก่อนพันยาไปก่อนตอนแรกว่าจะรอเช้าเอาตอนกลางคืนเลยละกัน
อะเฮ้ <giggles> โคตรสุดอะ
มานี่
<unintelligible>
เออมาดิ
เฮ้ยเช้า ๆ ๆ ๆ
เฮ้ยพี่พี่พี่จะได้จะได้จะได้
ไหน ๆ ๆ
เออมันจะมีน้ำมนต์ด้วยนะครับที่นี่
เฮ้ย เราต้องไปธนาคารสิ เอาตั๋วแดง
เออธนาคารน่ะธนาคารมันจะมีมันจะมีซอมบี้ตัวนึงอ่ะที่แบบว่ามันจะให้เลขเรานะครับ
ใช่ มันคือนายธนาคารหาหานายธนาคาร
เฮ้ยธนาคารข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าตรงตรงนั้นแหละไปเลยนี่แหละของเมค่าของเมค่าอยู่แถวนี้หมดโอเคเดี๋ยวผม
ไหนวะนี่เจอแล้ว ๆ ๆ
พี่อยู่ไหนกัน
ขอเอายาก่อนนะอยู่อยู่ในหมู่บ้านเลยเราได้เลขมาแล้วนะครับตอนนี้อุ้ยระเบิดพี่
เฮ้ย
ระเบิดอุ้ยถ้วยเงินคืออะไรไม่รู้
อุ๊ย ใช่ไหม
เลขเลขอะไรเลขอะไรพี่พี่พูดมานี่นะครับเราจะได้เลขนะสี่สี่ห้าสี่สามเอา
สี่สี่ห้าสี่ สาม เฮ้ย ๆ ๆ ๆ
มันมันหมดยังไงวะอ๋ออ๋อ
สาม
สามปึ๊บโห
เออเฮ้ย
มาครับมาครับทุกคนมาครับเก็บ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 เก็บเก็บเก็บอันนี้ใช้ได้เลยเก็บเฮ้ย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  เฮ้ย
อะไร
อันนี้เรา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 ขโมยเก่งเหมือนกันนะนี่
ไม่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 
เหมือนหมู่บ้านนี้จะมีธนาคารเดียวนะบางที่มันมีสองบางที่มันมีหนึ่งอ่ามาดูในนี้นะมันจะมีอะไรไหมในนี้ในโบสถ์ในโบสถ์ไม่มีนะปกติมันจะมีน้ำมนต์น่ะเฮ้ยนี่ไงน้ำมนต์ขอเลยละกัน
ใช่ ๆ มีไม้กางเขนไหม? นี่น้ำมนต์ นี่ไม้กางไม้กางเขนด้วย
เฮ้ยอันนี้ไปขายไม่ต้องเขียนไปขายได้หนูฮิวเป็นเลี่ยง
แล้ว
เป็นแล้ว
โอเค
เสร็จ เสร็จแล้ว <chuckles>
เสร็จแล้ว
หมาป่าข้างหน้าว่ะอืมใกล้ขอยิงหน่อย
น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับทุกคนเราสามารถโยนไปอย่างนี้ได้นะใส่ซอมบี้นะแล้วมันก็จะมีอ่านี่ฟ้าผ่าลงมาอย่างนี้ใช้ทำไม
ใช่ ใช้ทำไม มีแค่ขวดเดียว
ใช้ทำไมไม่เป็นไรทุกคนก็แบบพอรู้ไงเฮ้ยมีแคมป์โจรเฮ้ยเอาดิ
เอาไหม ไม่ใช่ มีปืนมีทองเต็มเลย
แคมป์โจรเหรอแคมป์โจรเหรอแคมป์โจรเหรอเฮ้ยพี่พี่มาป่ามาป่าก่อนมาป่าก่อนโอเค
เฮ้ยเอานี่ก่อนอันนี้ เออยิงหมาให้หมดเลยเดี๋ยวมันก็ได้
ไปครับอันนี้อันนี้คือแคมป์โจรนะครับเอาดิมาบุกบุกมัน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 
ปกติมันต้องบุกเราไม่ใช่เหรอ?
แคมป์โจรเหรอโจรนะโจรในโจรนะมาดิ
อ้าว มันมีแค่ สอง ตัวเอง
ฮะมีแค่นั้นเหรอแล้วไอ้คนที่ขี่มันคืออะไรอ่ะอ๋อม้าไม่เงยม้า
มัน หมา
ม้าขมำ
หมาตาย หมาตาย
ว้า
หมูปูๆ
โอ้จานพี่เอาปืนไปเอาปืนไปพี่เอาปืนไปแล้วผมก็จกโจรไปขายพี่ผมได้ตัวเดียวเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยววิ่งไป
ๆ เอามาพี่ก็ได้พี่ เฮ้ยไม่ได้นี่หว่า
อันนั้นอันนั้นสายอันนั้นอันนั้นสายเก็บม้าปะครับน่ะอันนั้นน่ะ <laughs> สายสายเก็บเชื้อเพลิงนะเราอะ
<chuckles>
ใช่
ไอ้นางฟ้าเอาตัวนี้ไป เอ๊ย แต่เต็มหมดแล้วนี่หว่าทุกคนเลย
เต็มแล้วอ่ะ
<chuckles>
เต็มแล้วเต็มแล้วโอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะไม่แวะแล้วนะเราจะตรงยาวเลยแล้วกันไปถึงอีกที่นึงตอนนี้เรามา สองหมื่นหกพัน แล้วนะอีก สี่พัน เราก็จะไปแคมป์ต่อไปแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะขี่ตรงไปเลยแล้วกันถึงแล้วเย่ปลอดภัย
ไปก่อนเลย
ผมชี้เอาอันนี้ไปขายก้อนเด้อไอพวกโจรได้โจรมันน่าจะตัวเดียวนะโอเค
สองไหม
อุ้ยโจรแบบสามสิบห้าบาทอยู่กับพี่ไงตอนนึงโอเคสิบห้าอย่างมาดูนะว่าเราจะได้ตังค์เท่าไหร่โอ้โห
อ๋อ
อุ้ยสิบห้าบาทสิบบาทแบบล่ำซ้ำล่ำซ้ำมาผมเอาแต่ของที่ขายได้มา
อันนี้ห้าสิบบาทแต่ว่า
มันขายของตรงหนึ่ง
เรามีสมองอยู่นะเรามีสมอง <laughs> แม่งแปลกๆว่ะเรามีสมอง
เอ ทำไมมันพูดแล้วมันแปลก ๆ วะ เรามีสมอง
ห้าสิบบาทอันนี้น่าจะเป็นทองนะที่เราไปเอามาเอ้ยเราเอ้ยผมเอาหัวไปเอ้ยผมเอาหัวสมองไปขายแล้วลืมไปเออไปขายแล้วอ่ะหนูเอาไปเลยพวกถ่านพวกอันเนี้ยเออหยิบใช้ไปเลยตอนนี้เรามีตังค์อยู่สองร้อยแปดสิบบาทหาซื้อของก่อนผมซื้อกระสุนปืนแล้วก็พวกยงพวกยานะแล้วก็มียาตางูด้วยนะอันนี้เวลากินเราจะวิ่งเร็วอ่ามีบอลท็อปที่เราซื้อมาแล้วก็กระสุนเราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนัดนะอันนี้ไปเลยแล้วก็พี่เป้มีปืนนะครับโอ้โห
ใช่
magazine คือปืนเนี้ยเราสามารถแบบยิงได้เลยนะเรามีสามร้อยนัดนะตรงนี้ถ้าเรามีกระสุนอีกเราก็จะเติมเรื่อยๆอีกนะเฮ้ยขวานนี่คือไอ้ที่เอาถ่านปะเฮ้ยถ่านถ่านหนูหนูหยุดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่านไปถ่าน
อุ้ย
มาเหรอนี่อย่าดราม่านะครับหมาเกมครับ
หนังเกมเฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
มาเด็ในเกมนะครับ
มีตัวหนึ่ง
อ่าเราเข้ามาในเนี้ยมันจะมีฐานอย่างนี้เลยอย่างนี้ปุ๊บหนึ่งสองสามสามก้อนเอาหนู
ไหนวะ หยุดรถก่อนรถก่อนหยุด
หนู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 พี่ตกรถพี่ตกรถนานแล้วหนู
อ้าว ก็ไม่พูดอะหนูไม่เห็น
พี่ก็ไม่รอผมเลยพี่
พี่มาดูข้างในดิทุกอย่างปิดหนูรอบด้านหมดเลยหนูไม่เห็นอะไรเลย
<chuckles>
สงสารนะพี่สงสารตัวเองว่ะ
บอกว่า ตอนแรกพี่นึกว่ารถหยุด แต่ทำไมรถไปเร็วขึ้นเรื่อย ๆ วะ
เฮ้ยตอนนี้นะครับเราสี่หมื่นแล้วคือระหว่างทางมันไม่ค่อยมีอะไรนะมีแค่ปราสาทตรงนั้นน่ะแต่ว่าเราไม่ไหวนะ
มันต้องมีของตก
คือพี่เป้บอกเราไม่ไหวอะไรเงี้ยเอาของมาขายก่อนละกันผมอยากได้หมวกมากเลยไม่รู้ว่ามันจะมีหมวกมาให้ผมซื้อป่ะนะอ่าโอ้ยไม่มีไม่มีอีกแล้วอ่ะ
แล้วต้องมีของ มันผุดมาเรื่อย ๆ นะ
ไม่มีหมวกให้เราซื้อเลย ขอบคุณมากพี่
กูก็ว่าอยู่ทำไมกูตังไม่ขึ้นเลย โอ้โฮ นึกว่าบั๊ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยอยากยิงก็ไม่บอกเราอะอยากยิงก็ไม่บอก
<chuckles> ไม่ไม่
พี่ พี่นึกว่าบั๊ก
เฮ้ยตามหล่อร้อยแล้วเว้ย
กดตั้งนาน <chuckles>
ไปเลยตอนนี้เราสี่ร้อยเมตรแล้วตอนนี้ไม่ใช่สี่ร้อย สี่หมื่นเมตรเราครึ่งทางแล้วนะครึ่งทางแล้วโอเคเดี๋ยวรอให้พี่เป้เอายูนิคอร์นมานะ
แต่จับไม่ได้ มันจับยากอะ มันต้องใส่อาร์ม ใส่อะไรอะ เอาไป เอาไปทั้งตายอะมึงอะ
ทำอะไรหนูทำอะไรพี่ ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับผมขอโทษครับพี่ไหนไหนขอดูยูดีคอนหน่อยนี่นะครับยูนิคอร์นที่พี่เป้ไปเอามานะครับเก็บเอาไปขายเดี๋ยวโลโลหะนี่หนูเอามาแปะเองใช่ไหมหนูซื้อมากันใช่ไหม่อ๋อพี่เป้
ไม่ใช พี่เป้เป็นคนทำหนูถึงบอกว่าหนูมองไม่เห็นว่าพี่ร่วง
<chuckles>
<laughs> นี่สินะคือสาเหตุตอนนี้นะเรามาถึงห้าหมื่นแล้วผมอยากผมอยากซื้อ
เนี่ย
แวะไหม
หมวกแวะแวะอยากซื้อหมวกอยากซื้อหมวกอยากซื้อหมวกมาก
เออ มี ๆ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 มีหมวกมี
มีอะไรมีหมวกใช่ไหมเฮ้ยนี่ไงหมวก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 อ่าใส่ปุ๊บเรียบร้อยเราซื้อหมวกได้แล้วแล้วนี้โอ้โหขาดบาทเดียวขาดบาทเดียวซื้อเกาะได้เนอะหนูหนูหนูลงมาเดี๋ยวพี่ให้เกาะเราจะมาขายมาโพนี่นะครับร้อยห้าสิบบาทตามมาน้องอีโน่ตามมาเลยโอเคผมจะซื้อเกาะนะครับให้แฟนพรมนะครับแล้วก็ซื้อหมวกให้ด้วยนี่ยังไงโอ้โหอ่ะไปไป
ใช่ ๆมีหมวก โด่ สุดจัด
นี่คนขับ
คนขับปลอดภัยจัดอะ
ทำอะไร
บอกเลย
พี่เป้มันตลกเหรอ
มันแบบว่าใส่ใส่ใส่ชุดแบบว่าแบบฝึกฝึกรบออนไลน์อะพี่ไปขับไปเลยเราจะไม่แวะนะที่นี่เพราะว่าที่นี่ไม่มีคานทานและท่านค่ายนะครับเดี๋ยวดิมาดิมาดิมาดิน้องมาดิมามาปุ้ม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 นี่นี่นี่ผมใช้ปืนผมใช้ปืนเป็นผมใช้ปืนเป็นนี่
อุ๊ย
ยิงเอามันครับยิงเอามันได้เฉยไม่มีอะไรยิงเอามันได้เฉยไม่ไม่เอาด้วยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 
เหมือน ไอ้ข้างหน้ามันมีเล่นนะ แบ็กเอา
มันมาวิ่งให้หนูดูอะเมื่อกี้เอาแล้วว่าเราจะไปหกหมื่นเมตรแล้วอีกประมาณสองหมื่นนะเราก็จะจบเกมนี้แล้ว
แบ็กเอา
มันดู easy easy เนาะถ้าใครอยากให้เล่นต่อนะครับแบบว่าโหมด hard hard เลยนะเออแบบจบไวๆอ่ะบอกได้เลยนะครับอืมเพราะว่าตอนนี้ผมขอเล่นโหมดง่ายๆก่อนตอนนี้นะครับทุกคนเชื้อเพลิงเราจะหมดแล้วเราก็ไม่มีเชื้อเพลิงด้วยหกหมื่นเมตร เราต้องไปตามล่าหาเชื้อเพลิงกัน โอ้ไม่ก็ นี่เดี๋ยวแวะบ้านซ้ายเลยไหมเราต้องเอาซอมบี้พวกนี้นะมาเป็นเชื้อเพลิงแทนเฮ้ยรูปปั้นรูปปั้นรูปปั้นเก็บเก็บเฮ้ยถ่านถ่านถ่านอยู่นี่ถ่านอยู่นี่
ทำไมมีคน อุ้ย
ถ่านนี่ถ่าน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 พี่เป้เอาถ่านไปเออเราดวงดีมากเลยนะตอนแรกว่าจะเอาซอมบี้เป็นเชื้อเพลิงแต่ว่าเรามีถ่านอยู่อีกนึงโอ้โหดวงโคตรดีอ่ะเหมือนหมู่บ้านนี้นะครับจะน้อยมากเลยนะก็คือแบบโบสถ์คือแบบเราตรงมาเราเจอโบสถ์เลยนะไหนธนาคารอยู่ไหนเลยมาดูว่าจะมีอะไรเก็บครับเก็บครับเก็บครับเก็บเก็บเก็บให้หมดเก็บให้หมดไอ้เงินนี่ใช้โอเคไปจบแล้วที่นี่
อันนี้รูปปั้นแพง มันสุ่ม
เฮ้ย
โอ้ ยเอ้ย
ไม่แล้วเราจะ
คนเก็บถ่าน <laughs> สงสารคนเก็บถ่านว่ะพี่
แล้วเราจะกรี๊ดทำไมเราก็มีปืน
เออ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 ว่าก็จริงนะสถานที่ต่อไปนะครับที่รองสุดท้ายแล้วคือ
ลืมลืม
เจ็ดหมื่น กิโลเมตรแล้วเอาของไปขายแล้วเราก็ซื้อถ่านไม่รู้นะมีถ่านหรือเปล่าแล้วเราก็จะไปต่อยาวๆต่อไปนะครับฐานสุดท้ายนะเราจะไม่เข้าไปนะคือเราจะจอดแค่ข้างนอกโอเคประมาณนี้แหละพอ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 ประมาณนี้แหละมาเราต้องสอยตัวข้างบนก่อนนะเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะไม่ปลอดภัยนะครับมันจะไม่ปลอดภัยเหมือนทุกที่นะเออเฮ้ยเฮ้ยคนโอ้โหทางขวาโอเคแล้วผมจะกินน้ำยางู
เอาคิวเลยพี่
ผมก็จะบุกเลยแล้วกันอยู่ใส่กันครับคือตอนเนี้ยคือกระสุนเขามีให้เราแบบเยอะมากๆนะเราก็เก็บไปเลยก็ได้อันเนี้ย
ตายมาแล้ว ตายมาแล้วเหลือแค่จบ
ฮะ หมดแล้วเหรอเอ้ยหมดไปเกินจบเลยปะล่ะโอเคต่อไปนะเดี๋ยวเฟสต่อไปนะเราต้องรอยิงกันตัวข้างหลังนะผมจะเปิดเลยละกันผมจะไม่รีรออะไรทั้งนั้น
ใช่ มันจะรอ
มารอข้างหลังโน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 มันมันมันจะมาตัวข้างหลังเราคือตอนเนี้ยสี่นาทีเนี่ยเราต้องปกป้องให้ได้คือเราต้องมีชีวิตรอดจากซอมบี้นี่
ตามยาว
spawn มาแล้ว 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 เออเดี๋ยวผมจะไปอยู่ข้างบนแล้วกันพี่เป้กับแป๊บผมอยู่ข้างล่างแล้วกันอยากนั่งว่ะยิงยิงได้ปะมันยิงไม่ได้ว่ะมันนั่งได้แต่มันยิงไม่ได้อ่ะเฮ้ยหมาป่าหมาป่าหมาหอนหมาหอนอุ้ยหมาหอนหมาป่าเดียวได้
โอเคมีสิ หมาจริงด้วยหมาเลย
มามามาพี่พี่พี่มาอยู่ข้างล่างมาอยู่ข้างล่างผมพี่อยู่ข้างล่างผมหมาอยู่ข้างล่างเรา
มันกำลังขึ้นไป
ไม่
ตอนนี้
มันขึ้นไปแล้ว
ไม่เป็นไรสู้ได้สู้ได้มันขึ้นมาอย่างนี้สู้ได้
ไอ้โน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 หมดแล้วโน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 
มันปาเข้าไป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 เออข้างในนะปลอดภัยข้างในปลอดภัย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้างในปลอดภัยข้างในปลอดภัยข้างนอกไม่ปลอดภัยหรอกถ้ามีเป้อยู่อะ
ใช่อยู่ที่หมา
ฮะ
ทำไมกูไม่ปลอดภัยวะ
ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งเราต้องปกป้องหมู่บ้านของเราให้ได้โอเคผมอยากปาน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปั๊บนี่ไงล่ะโดน
แบ็ค อ่า ปาที่บันไดดีกว่าไหมเนาะพี่เหยียบเลยเถอะ
โมโลท็อป เดี๋ยวผมจะปา Molotov ตรงบันไดอย่างนี้ปั๊บอ่าแล้วมันก็จะขึ้นมายากกว่าเดิมโอ้ยฉลาดจัดฉลาดจัดเลยอะดูดิโอ้เรียบเลยแต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ Molotov หรอกไอ้นั่นอะ
หรือว่ายิง <chuckles>
<laughs> ตอนนี้เรารอสะพานนะครับ ลงมานะครับ แต่ว่าทำไมมันสิ้นสุดแค่นี้วะคือเราต้องเดินวิ่งหนีไปหรอหรืออะไร
ไม่อะเวลาหมดเราจะชนะเลย
อืมเฮ้ยน้ำถอยหลังนะครับอ้าฮ่ามามารวมกันเลยรวมกันเลยโธ่
แค่นั้นแหละ จะชนะแล้วสาม
สามสองหนึ่งไป
สอง
เอ้
หนี
ยคุณนี่เรียบร้อยแล้วว้าว
เย้
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวถ้าเล่นแบบยากนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอีกรอบนึงแล้วกันถ้าทุกคนชอบนะ ถ้าใครอยากแบบให้ใครมาเล่นด้วยก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับลาไปก่อนนะครับ จุ๊บจุ๊บ <laughs> ฮิ